อยู่ไหนนอทะเลแหวกหาไม่เจอ โอ้สองคันครับ ไปทางไหนวะ โอ้วนหาจน ในที่สุดก็เจอครับผม หามันนี่ มันหลีอยู่ในหลืบพุ่นเนาะโอ้ ว่ะ เย่อยู่สิ ถึงแล้ว ข้างในข้างหน้า โอ้ลมเย็นดี
เอียงสีอะไรคะ
โอเค โอ้คุณนะมาแล้ว
นี่ค่ะโบกมืออยู่ค่ะโบกมืออยู่ นี่มา
น้ำนะ
โอ้ยแต่แซ่บ
โอ้ฝั่งนู้นก็มีที่นั่งด้วย นั่นนะว่างอยู่ด้วยนะ